ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจเซลนัทและเซลบอย ด้วยด้วยกันนะ
ด้วยพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะคะ วันนี้นัทจะพามารีวิวเจ้ารถยักษ์คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,268,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นั่นเอง เดี๋ยวนัทจะพามารีวิวกันแบบเน้นๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะนัทจะไล่จากบนลงล่างเนาะ ก็คือตัวแรกเลยจะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิสนะคะ ก็จะมีตัวแรดอยู่ตรงนี้เนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรงมาแต่งนะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงรังผึ้งตรงนี้นะคะ มีไฟ LED 3 จุดนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็เราได้ทำไฟมัดแตงให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ ก็จะมีไฟมัดแตงมีวงแหวนนะคะ แล้วก็มีไฟตาแดงๆด้วย แล้วก็ไฟเลี้ยวสามารถวิ่งได้แบบนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวกันชนด้านหน้านั่นเอง ซึ่งมาแบบดุๆเลยแบบ คันนี้เป็นตัวแฮมเมอร์นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็จะมีห่วงสีแดงให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัว ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะคะ และสำหรับตัวเนี้ยพิเศษเลยเราทำติดวินให้ลูกค้าด้วยนะคะ สามารถยกขึ้นตรงนี้ได้และสามารถดึงวินออกมาเพื่อใช้ในการลากจูงได้นะคะสำหรับตัวขับ 4 ของเรานะคะ มันจะมีตัวกล่องเซ็นเซอร์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ตัวนี้เราได้ทำการย้ายนะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์เราสามารถใช้งานได้ปกตินะคะกล่องเซ็นเซอร์จะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ และตัวเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้ใช้งานได้ 6 จุดเหมือนเดิมเลยนะคะ มาดูด้านล่างกันนิดหนึ่งนะคะสำหรับด้านล่างของตัวนี้นะจะบอกว่าพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้มาดูกันด้วยตัวแท้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแท้งของแฮมเมอร์นะคะ แล้วก็เป็นชุดยก4นิ้วของยูนิคอร์นนะคะ และได้ทำการเปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นโช้คของ Profender นะคะ สามารถปรับระดับได้ 8 ระดับนะคะ และได้ทำการเปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ เป็นของ Profender เช่นกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวต่อมาเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้พรีเมียมอะไรอีกเนาะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นชุด wide body นั่นเองได้ทำโป่งด้านข้างนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวซุ้มล้อที่มากับชุด wide body ของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อที่ติดมาแบบนี้นะคะ ต่อมามาดูไฮไลท์ในจุดสำคัญเลยนะคะ ก็จะเป็นแม็กยางตัวนี้นะคะแม็กยางตัวนี้เป็นแม็กยางแอมนะคะ MT นะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ 35คูณ12.5 นะคะ R20 นั่นเองสำหรับตัวแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กออฟโรดที่สวยมากๆเลยนะคะ ขนาดแม็กนะคะ ตัวนี้ลบอยู่ที่ 44 ค่ะ ขยับมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นชุด wide body เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น wide body ตีโป่งขนาดแบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาด้วยซุ้มล้อด้านหลังเหมือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับชุดยกด้านหลังนะคะ เราก็จะเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คของ Profender เช่นกันนะคะ ดูแล้วจะบอกว่าสวยดุดันมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่งแบบพรีเมียมและจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะคันนี้นะคะสำหรับด้านท้ายเราจะติดเป็นฝาหลังด้วยนะคะ ฝาหลัง FORD เป็นฟอร์ดตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบไฟมีกันชนท้ายนะคะสำหรับตัวนี้เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะ แล้วเราก็จะมีห่วงเหล็กแดงอยู่ตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ หรือไฟฉุกเฉินขอทางเราเวลาเราเปิดก็จะติดตรงนี้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เซ็นเซอร์นะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ เราได้ทำเซ็นเซอร์ด้านหลังไว้ให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงกระบะท้ายกันนิดนึงนะคะ เราได้ทำการติดตั้งกล่องแม็กบ็อกอันนี้ไว้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เอาไว้ใส่ของได้เนาะ ติดตั้งกันแบบพร้อมใช้งานกันแบบเต็มๆและแบบแน่นๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าพี่ยักษ์คันนี้ใหญ่ดุดันมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคันนี้แต่งสวยและครบครันมากๆ สังเกตได้จากความสูงเลยนะคะ ไม่ว่าเพราะว่านัทตัวสูงขนาดนี้นัทต้องปีนขึ้นเลยกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้เนาะก็จะมีคันนี้มันทำโป่งด้วย แล้วก็ติดชุดครอบทำไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้ชุดแต่งแบบนี้เนาะสามารถติดต่อนัทได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ให้นัทรีวิวคันไหนนะคะ สามารถบอกได้เช่นกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าพี่ยักษ์คันนี้รีวิวจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากให้นัทรีวิวคันไหนนะคะ หรืออยากได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ สามารถคอมเมนต์นัทมาได้นะคะ หรือว่ากดทักนัทที่ Line หรือว่าที่เพจนัทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์เพจเซลนัทและเซลบอย
เอากระดาษมาจดเอาดีกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์
เพจเซลนัทและเซลบอย
เพจเซลนัทและเซลบอย
ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ด้วยด้วยกัน
พี่น้องเด้อ